เป็นสกุลกล้วยไม้ เพียงแค่ชนิดเดียวในสกุลนี้นะครับ เป็นสกุลซีเดนฟาดิเนียนะครับไมตาตานะครับ ซึ่ง สกุลนี้ ก็มีเขาเนี่ยแหละครับหนวดพราหมณ์เนี่ยแหละเป็นชนิดเดียวเท่านั้นนะครับ ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็มี แฟนๆที่ติดตามช่องของมิสเตอร์ชลนะครับ ก็อยากจะให้ ปลูกนะครับเอ่อเอื้องเขาเรียกว่าเอื้องหนวดพราหมณ์นะครับ ซึ่งก็เป็นกล้วยไม้ที่ มีวิธีการปลูก ขึ้นตอง่ายๆแหละครับ เดี๋ยวมิสเตอร์ชลจะไปทำให้ดูนะก่อนที่จะ ไป สาธิตการปลูกเอื้องหนวดพราหมณ์นะครับ ก็ขอเกริ่นนำนะครับ เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับจะเอื้องหนวดพราหมณ์เนี่ย พอ ให้เป็นที่รู้จักกันนะครับ เอื้องหนวดพราหมณ์เนี่ยครับก็เป็นกล้วยไม้ที่ เลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็ เวลาออกดอกเนี่ยมันสวยจริงๆนะครับ เพราะว่า ลักษณะการออกดอกของเขาเนี่ยที่ลักษณะใบเนี่ยเขาจะห้อยลงข้างล่าง แต่เวลาเขาแทงช่อดอกเนี่ยเขาแทงช่อดอกขึ้นข้างบนนะ ดังนั้นเนี่ย เเวลามันปลูกเลี้ยงไว้เป็นกอใหญ่ๆ หรือที่เขาเกาะอยู่ตามต้นไม้นะตามธรรมชาติกอใหญ่ๆเนี่ย เวลาเขาออกดอกเนี่ยดอกล้วนๆมองไปเนี่ยจะไม่มีใบบดบังเลยนะครับ ยิ่งกอใหญ่ยิ่งสวยนะครับ ก็ เป็นกล้วยไม้ที่ในอดีตนะครับเขาเคยจัดอยู่ในกลุ่มของ สกุลกุหลาบหรือว่าอาราดิสนะครับ แต่ว่า ปัจจุบันนะครับก็ เป็นสกุลกล้วยไม้ เพียงแค่ชนิดเดียวในสกุลนี้นะครับ เป็นสกุลซีเดนฟาดิเนียนะครับไมตาตานะครับ ซึ่ง สกุลนี้ ก็มีเขาเนี่ยแหละครับหนวดพราหมณ์เนี่ยแหละ เป็นชนิดเดียวเท่านั้นนะครับ บางคนบอกว่าหนวดพราหมณ์เป็นแวนด้าไม่ใช่นะครับ เป็นตระกูลซีเดนฟาดิเนียนะครับไมตาตานะครับ ซึ่ง ชื่อที่ไปที่มาของของของเจ้า ซีเดนฟาดิเนียเนี่ยก็คือว่า ตั้งชื่อให้เป็นเกียรติแก่ เอกอัครราชทูตนะ เดนมาร์กประจำประเทศไทย ซึ่งท่านเอกอัครราชทูตท่านนี้นะ มีบทบาทมากในเรื่องของการศึกษาค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับกล้วยไม้ไทย แล้วก็นำผลการวิจัยผลการศึกษาเนี่ยไปตีพิมพ์นะให้คนทั่วโลกเนี่ยได้รู้จักกล้วยไม้ของไทยมากขึ้น ก็เลยตั้งชื่อ เจ้าเอื้องหนวดพราหมณ์ที่คนไทยรู้จักกันเนี่ยว่าเป็น ซีเดนฟาดิเนียไมตาตานะครับก็คร่าวๆเดี๋ยววันหน้ามิสเตอร์ชลจะ เจาะลึกเฉพาะเอื้องหนวดพราหมณ์นะครับว่า เเขา ไปเป็นมาเป็นไปอย่างไรแล้วก็ อืม มันดีอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเจาะอีกคลิปหนึ่งนะครับแต่คลิปนี้ครับ เป็นการสาธิตการปลูกแบบง่ายๆนะครับไปชมการปลูกเอื้องหนวดพราหมณ์กันครับมาดูกันเลยครับในเรื่องของการปลูกนะ พวกเอื้องหนวดพราหมณ์นะครับ ง่ายๆนะครับเรียกว่า มันง่ายที่สุดแล้วสำหรับการปลูกเอื้องหนวดพราหมณ์เพราะว่าเอื้องหนวดพราหมณ์เนี่ยครับเขาเป็นกล้วยไม้ที่มีความอึดความอดทนสูงนะครับชอบความร้อนในระดับหนึ่งนะครับเรียกว่า เลี้ยงง่ายจริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นตอไม้นะครับบางท่านบอกไม่ได้ต้องเป็นตอไม้สักนะ อ่าจะใช้ตอไม้อะไรก็ได้นะครับแต่ว่ามิสเตอร์ชลเนี่ย เคยไปเห็นอออยู่สถานที่แห่งหนึ่งนะครับก็คือจังหวัดกาญจนบุรีนะครับปรากฏว่า เออเขาชอบอยู่บนต้นสักจริงๆต้นไม้อื่นเขาก็ไม่อยู่นะออกลูกออกหลานอยู่บนต้นไม้สักรู้สึกว่าจะเป็นคุณพี่แพ้วหรือไงเนี่ยที่มิสเตอร์ชลเคยไปทำ ครับและนี่ก็เป็นต้นเอื้องหนวดพราหมณ์นะครับมิสเตอร์ชลแบ่งแยกมาจากกอนะครับร่องรอยที่เขาเคยออกดอกเห็นไหมเนี่ยเป็นก้านช่อดอกเก่าๆเนี่ยนะฮะลักษณะอย่างนี้ที่เขาออกดอกเนี่ยแต่ละต้นเนี่ยโหดกมากนะดูนะลักษณะเฉพาะต้นนี้ต้นเดียวเนี่ยโหหลายช่อเลยนะ ก็เป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายออกดอกเก่งนะครับแล้วก็ปลูกเลี้ยงได้ง่ายมากนะครับ ลักษณะวิธีการปลูกนะครับก็ ไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญอะไรเลยสำหรับท่านที่ถามมานะครับก็รากเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อจะปลูกไปแบบนี้เลยก็ได้แต่มิตรสำหรับมิตรชลนะก็ เคยเปรียบเทียบแล้วว่าถ้าเราตัดรากเก่าทิ้งนะฮะตัดแบบนี้ นะตัดไปแบบนี้นะ เพื่อเอ่อเหมือนกับว่า ไม้อะไรก็แล้วแต่ฮะหลักการในการตัดรากทิ้งเนี่ย ก็เนื่องจากว่าถ้าหากว่า ไม้เนี่ยเขามีรากอยู่เนี่ย แล้วเราแยกออกมาเนี่ย เรียกว่ามันเรียกหมดกำลังไปกับรากอะครับนะแต่ถ้าเรากระตุ้นให้เขาเกิดรากใหม่ได้นะจะด้วยวิธีการอะไรก็แล้วแต่ใช้ฮอร์โมนกระตุ้นรากนะหรือปลูกเลี้ยง ทำยังไงก็ได้ให้รากเขาออกมาให้เร็วที่สุดนะพอตัดไปอย่างนี้นะครับเดี๋ยว เราปลูกขึ้นตอเนี่ย ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีวัสดุอะไรไปรองเลยนะครับเรียกว่าจับมาทาบตอเลยนะฮะ ทาบแบบนี้เลยนะ ก็ ง่ายๆสไตล์มิสเตอร์ชลแหละครับนี่ฮะแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ ไม่ต้องใช้อะไรครับใช้สาย cable tie นี่แหละนะ เรียกว่าปลูกเป็นกล้วยไม้ชนิดที่ปลูกง่ายที่สุดแหละนะ รัดเลย นะ พอรัดแบบนี้นะ เราก็ เอาไปปลูกเลี้ยงนะฮะ เวลารัดเนี่ยรัดอย่าให้โดนโคนฮะเดี๋ยวเป็นแผล เน้นๆไปทางรากเขาหน่อยหนึ่งนะเนี่ย เบาๆไม่ต้องดึงแรงนะครับพอเห็นว่าเขาอยู่แล้วนะ ดึงไม่หลุดเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วและอย่างหนึ่งรากเวลาตัด ตัดเพื่อการกระตุ้นรากอย่าตัดนะจนไม่เหลือเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราปลูกเลี้ยงกล้วยไม้หนวดพราหมณ์ใหม่ๆแบบนี้นะครับเอ่อการที่ ตัดรากเขาออกเนี่ย มันจะเป็นการกระตุ้นให้เขาเกิดรากใหม่อย่างรวดเร็วและสิ่งสำคัญครับถ้าหากว่าเรามี ฮอร์โมนกระตุ้นรากนะฉีดพ่นในระยะแรกๆของการปลูกเลี้ยงนะครับ สัก หนึ่งสัปดาห์ครั้งหรือสองสัปดาห์ครั้งนะครับ พอรากเขา เริ่มเดินเกาะตอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บทีนี้ก็บำรุงต้นได้นะครับก็เดี๋ยว แน่นอนครับมิสเตอร์ชลก็ นำไปปลูกเลี้ยงในโรงเรือนปลูกเลี้ยงแต่ที่สำคัญครับ ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ในระยะเริ่มต้นแบบนี้นะครับ ก็ควรจะควบคุมหนึ่งความชื้นนะอุณหภูมิแสงแดดอย่าให้ร้อนเกินไปนะครับก็ช่วงแรกๆก็ให้เขาอยู่ในที่ร่มลำไรก่อนนะครับแสงแดดพอประมาณ อย่าไปปะทะแสงแดดโดยตรงนะพอรากเขาเดินเกาะต่อปั๊บค่อยๆปรับ อุปนิสัยการอยู่สถานที่การอยู่ของเขาเรื่อยๆนะครับก็ แค่นี้ครับการปลูกหนวดพราหมณ์แบบง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปห้อยนะครับปลูกเลี้ยง และนี่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียกว่าไม่ต้องใช้วัสดุปลูกอะไรเลยนอกจากตอไม้นะฮะก็นำมาเลยครับนี่มาห้อยไว้ในโรงเรือนรวมกับพวกกล้วยไม้อื่นๆได้เลยนะครับนี่มิสเตอร์ชลก็นำมาห้อยไว้นะ จะเห็นว่า สวยงามจริงๆตอนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวสิ่งสำคัญครับเราก็ต้องฉีดฮอร์โมนกระตุ้นรากนะครับ ก็ มาฉีด ในการปลูกเลี้ยงครั้งแรกนะฮะเจ้าฮอร์โมนกระตุ้นรากนี่ครับมันจะช่วยให้เกิด รากลักษณะอย่างนี้ฮะนี่ โอ้โหตายแล้วนี่ฉีดไปไม่เท่าไหร่ฮะไม้ชนิดอื่นนะไหนๆก็เลยไปดูด้านล่างครับด้านบนเนี่ยดูเหมือนว่านอนไม้ไว้เฉยๆนะครับแต่ไปดูด้านล่างครับมิสเตอร์ชลจะให้ดูด้านล่าง เห็นไหมครับนี่ รากเขาเดินจนเกาะพลาสติกแหละเพราะฉะนั้นการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้เนี่ยครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากนี่นอกเรื่องแล้วบังเอิญมาเจอเขาพอดีนะจะเห็นว่ารากเขาเกาะ พลาสติกเลยนะครับ บางที อันนี้เราก็พอปลูกเสร็จนะครับขึ้นตอโดยไม่ต้องใช้วัสดุปลูกอะไรเลยนะครับเราก็นำมาแขวนไว้ในโรงเรือนแบบนี้นะครับซึ่งก็ วันนี้มิสเตอร์ชลปลูกเยอะครับหลายตอนะครับนี่ก็นำมาปลูกเข้าโรงโรงโรงอนุบาลเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยระหว่างอันนี้ตัดรากนะครับกับอันนี้ไม่ตัดรากนะซึ่ง เดี๋ยวมาดูผลกันว่า อันไหนมันจะตอบสนองกับดีรูทได้ดีกว่ากันนะครับ แล้วก็ปลูกเลี้ยงอันไหนมันจะไปไวกว่ากันนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้คนละป่านะนี่อันนี้เป็นสั้นหน่อย แต่เต้าตัวนี้จะยาวหน่อย ก็มันก็บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของของพื้นที่นะครับ ในการปลูกเลี้ยงนะครับ ก็ ไม่ยากครับ ปลูกกล้วยไม้พวกหนวดพราหมณ์ก็ ก็เป็นสไตล์ประมาณนี้นะครับนี่ หลังจากนั้นครับ เราพลาดไม่ได้นะครับ เป็นการกระตุ้นจะใช้ฮอร์โมนกระตุ้นรากยี่ห้อไหนก็ได้ครับ แต่สำหรับมิสเตอร์ชลครับมียี่ห้อชื่อว่าดีรูทนะครับ ซึ่งก็ ถ้าสังเกตให้ดีๆเดี๋ยวมิสเตอร์ชลจะให้ดูนะครับว่า มันได้ผลอย่างไร นี่ เหลือบไปเห็นเข้าพอดีนะกับไม้ป่าชนิดอื่นนะครับ ก็ฉีดครับให้ชุ่มบางคนสอบถามมิสเตอร์ชลนะครับว่า เอ่อฉีดเนี่ยฉีดเฉพาะรากหรือเปล่า หรือฉีดทั้งต้นทั้งใบฉีดไปเลยครับ ฉีดให้เปียกให้ชุ่มทั้งต้นทั้งใบได้เลยนะครับ เพราะว่าบางส่วนเขาก็จะซึมซับได้ทางใบนะครับ โดยเฉพาะ ที่มิสเตอร์ชลบอกว่าให้ตัดรากเนี่ยนะฮะเวลาเราฉีดปุ๊บเนี่ยไอ้เจ้าน้ำยาดีรูทเนี่ยจะซึมซับเข้าไปในส่วนของบาดแผลด้วยนะครับ แต่อันนี้บาดแผลเขาแห้งนะมันก็จะซึมได้เฉพาะผนังของรากเท่านั้นเองนะครับ แล้วที่สำคัญครับ การเจริญเติบโตการแตกรากเนี่ย ดีกว่ากันเยอะนะครับ ลองใช้วิธีการแบบนี้ไปทำกันดูนะครับ ก็อันนี้ครับ เป็น ที่มิสเตอร์ชลปลูกไว้ได้ประมาณเจ็ดวันเป็นไม้พวกเข็มขาวนะครับ เดี๋ยวซูมภาพให้ดูชัดๆนะ ก็จะเห็นว่า นี่แค่ประมาณเจ็ดวันนะครับ ตอบสนองกับดีรูทได้ดีเหลือเกินนะรากออกหมดแล้วนะฮะนี่เป็นตุ่มๆตาๆเป็นรากออกมาอย่างสวยงามนะครับนี่ ก็ ถือว่าแลกเปลี่ยนกันครับ มีอะไรดีก็เล่าสู่กันฟังสำหรับ
ครับและนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ มิสเตอร์ชลปลูกไว้เป็นรุ่นพี่นะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาปลูกประมาณสัก สองเดือนเศษๆนะครับก็รากก็เดินดีเหลือเกินเนี่ยรากห้อยนะนี่ตอนำมาถ่ายทำในเวลากลางคืนแบบนี้ก็ต้องถ่ายในแนวแบบนี้นะ ก็ cable tie ที่รัดเอาไว้ก็ตัดออกเลยครับ หลังจากนี้แล้วเขาเกาะตออยู่ด้วยตัวเองแล้วนะครับ ก็แทบจะไม่ได้ใช้เครื่องปลูกอะไรเลยเห็นไหมครับรากออกเดินดีต่อจากนี้ก็ ดูแลนะครับเดี๋ยวก็จะได้ชมดอก ในลำดับต่อไปอีกไม่นาน
ก็ การปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ครับ ง่ายๆสไตล์มิสเตอร์ชลครับก็ประมาณนี้นะครับซึ่งไม้แต่ละชนิดครับ มีเทคนิควิธีการปลูก ไม่เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราสังเกตแล้วก็ทดลองลองผิดลองถูกนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเจอสิ่งที่เราคิดว่ามันดีที่สุดนะครับแล้วก็ลงตัว สิ่งสำคัญนะครับไม่มีอะไร ถูกและไม่มีอะไรผิด อย่างที่มิสเตอร์ชลเคยเล่าให้ฟังแหละครับเพราะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าสถานที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับสิ่งแวดล้อมก็ไม่เหมือนกันนะเพราะนั้นแต่ละท่านเนี่ยมาถามผมว่าอย่างนั้นดีไหมอย่างนี้ดีไหมมิสเตอร์ชลก็ต้องตอบตามที่ประสบการณ์มิสเตอร์ชล เจอมาทำมานะครับส่วนท่านอื่นจะมีวิธีการที่ดีกว่านี้ก็อย่าลืมครับมาแบ่งปันกันครับช่องมิสเตอร์ชลยินดีเป็นสื่อกลางนะครับก็พบกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับท่านใดชอบอกชอบใจครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามสวัสดีครับ